เยอะมากเลยนะคะเนาะนี่ค่ะ ทำเป็นสวนเนาะนี่ค่ะ ทำเป็นสวนเยอะมากนะคะ หมู่บ้านนี้ไม่ห่วงพื้นที่เลยนะคะเนาะอ่าพื้นที่ทำเป็นสวนเยอะเลยเดี๋ยวตูนพาไปดูมีสระว่ายน้ำด้วย แต่ตูนไม่เคยมาว่ายนะคะเนาะอ่า <laughs> มีแต่ลูกตูนอ่าลูกชายคนโตมันโอยนะคะเนาะ พาเดินนะคะ พาเดินเที่ยวเดินเที่ยวในหมู่บ้านตูนนี่แหละไม้ดอกไม้แถวนี้นะคะ ดอกไม้ก็ อ่าเย็นแล้วนะคะ เย็นแล้วก็เลยโรยลานะคะ <laughs> เย็นแล้วดอกไม้ก็จะโรยโรยนะคะเนาะพอบ่ายดอกเขาก็จะ อ่าโรยโรยลงแล้วเนาะต้องมาดูตอนเช้านะคะ พาเดินเที่ยวในหมู่บ้านค่ะ ว่ายน้ำด้วยนะคะที่นี่ สระว่ายน้ำของสโมสรนะคะเนาะ พาเดินไปดูใกล้ๆสโมสรของหมู่บ้านค่ะเนาะ แต่ช่วงนี้ในสโมสรเขาน่าจะคนเยอะ น่าจะคนเยอะค่ะเนาะเพราะว่าเขาออกกำลังกายมาไหว้นะคะเนาะคนเล็กก็ยังไม่เคยมาไหว้เนาะตูนก็ยังไม่เคยเข้ามาในสโมสรนะคะ ตั้งแต่อยู่หมู่บ้านนี้มา มีสระว่ายน้ำด้วยมีสระเนี่ยค่ะเขาก็ทำเป็นสวนเยอะเลย หมู่บ้านนี้ไม่ห่วงพื้นที่นะคะ พื้นที่ส่วนมากเขาจะตกแต่งเป็นสวนนะคะ ตกแต่งเป็นสวนเนาะนี่ค่ะ <laughs> พาเดินกลับนะคะ พาเดินมาแล้วก็พาเดินกลับเนาะเดินกลับพามาดูแค่นี้ พามาดูแค่นี้นะคะ ตรงนี้เป็น อันนี้มามาไหว้นะคะเนาะคนเล็กก็ยังไม่เคยมาไหว้เนาะตูนก็ยังไม่เคยเข้ามาในสโมสรนะคะ ตั้งแต่อยู่หมู่บ้านนี้มา มีสระว่ายน้ำด้วย มีสระอ่าพาเดินนะคะ พาเดินเล่น พาเดินเล่น น้อยครั้งที่ตูนจะออกมานะคะ น้อยครั้งที่ตูนจะออกมานะคะ อันนี้ดอกไม้นะคะ ต้องมาดูช่วงเช้าทำเป็นสวนเยอะเลย เดี๋ยวตูนพาไปดูมีสระว่ายน้ำด้วย แต่ตูนไม่เคยมาว่ายนะคะเนาะอ่า <laughs> มีแต่ลูกตูนอ่าลูกชายคนโตมัน พาเดินข้ามมานะคะเนาะ มาอ่าตูนไม่ได้เข้าไปในสโมสรเนาะพาเดินมาชมต้นไม้นะคะเนาะ พาเดินนะคะ พาเดินเที่ยว เดินเที่ยวในหมู่บ้านตูนนี่แหละโอ้ยนะคะเนาะ พาเดินนะคะ พาเดินเที่ยว เดินเที่ยวในหมู่บ้านตูนนี่แหละ พาเดินข้ามมานะคะเนาะ มาอ่าตูนไม่ได้เข้าไปในสโมสรเนาะพาเดินมาชมต้นไม้ดอกไม้แถวนี้นะคะ ดอกไม้ก็ อ่าเย็นแล้วนะคะ เย็นแล้วก็เลยโรยลานะคะ <laughs> เย็นแล้วดอกไม้ก็จะโรยโรย <laughs> ที่บ้านตูนก็มีเนาะมีลู่วิ่งมีอันนู้นอันนี้สารพัดเนาะเราก็เลยไม่ได้มาใช้ของสโมสรเนาะ แต่พามาเดินดู พามาเดินเที่ยวนะคะไปเยอะมากเลยนะคะเนาะนี่ค่ะ ทำเป็นสวนเนาะนี่ค่ะ ทำเป็นสวนเยอะมากนะคะ หมู่บ้านนี้ไม่ห่วงพื้นที่เลยนะคะเนาะอ่าพื้นที่ พาเดินข้ามมานะคะเนาะ มาอาตูนไม่ได้เข้าไปในสโมสรเนาะพาเดินมาชมต้นไม้มาไหว้นะคะเนาะคนเล็กก็ยังไม่เคยมาไหว้เนาะตูนก็ยังไม่เคยเข้ามาในสโมสรนะคะตั้งแต่อยู่หมู่บ้านนี้มา มีสระว่ายน้ำด้วยมีสระ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะพาเดินเที่ยวอีกแล้วนะคะ พาเดินเที่ยวอีกแล้ว พาตูนจะพาเดินเที่ยวไปแถวนี้ก็เป็นสวนนะคะเป็นสวนที่เขาจัดไว้เนาะ อ่า หมู่บ้านนี้ดีอย่างหนึ่งไม่ห่วงพื้นที่นะคะเนาะทำเป็นสวนทำเป็นอะไร <laughs> ที่บ้านตูนก็มีเนาะมีลู่วิ่งมีอันนู้นอันนี้สารพัดเนาะเราก็เลยไม่ได้มาใช้ของสโมสรเนาะ จะพามาเดินดูพามาเดินเที่ยวนะคะว่ายน้ำด้วยนะคะที่นี่ สระว่ายน้ำของสโมสรนะคะเนาะ ตอน พา เดี๋ยวจะพาข้ามถนนนะคะเนาะ เป็นถนนในหมู่บ้านเนาะนี่ค่ะถนนกว้างเลยถนนกว้างเลยไปเยอะมากเลยนะคะเนาะนี่ค่ะ ทำเป็นสวนเนาะนี่ค่ะ ทำเป็นสวนเยอะมากนะคะหมู่บ้านนี้ไม่ห่วงพื้นที่เลยนะคะเนาะอ่าพื้นที่เนี่ยค่ะเขาก็ทำเป็นสวนเยอะเลยหมู่บ้านนี้ไม่ห่วงพื้นที่นะคะพื้นที่ส่วนมากเขาจะตกแต่งเป็นสวนนะคะตกแต่งเป็นสวนเนาะนี่ค่ะ ว่ายน้ำด้วยนะคะที่นี่ สระว่ายน้ำของสโมสรนะคะเนาะ เป็นสวน อ่าใช้พื้นที่ทำสวนเยอะมากเลยค่ะไม่ห่วงพื้นที่เนาะ เดี๋ยวเราเดินกลับบ้านกันนะ <laughs> เดินกลับบ้านกันค่ะ เนี่ยค่ะเขาก็ทำเป็นสวนเยอะเลยหมู่บ้านนี้ไม่ห่วงพื้นที่นะคะพื้นที่ส่วนมากเขาจะตกแต่งเป็นสวนนะคะตกแต่งเป็นสวนเนาะนี่ค่ะเป็น ตรงนี้อันนี้เป็นสำนักงานขายนะคะสำนักงานขายแล้วก็เป็นสระว่ายน้ำเป็นสโมสรเนาะมีที่ออกกำลังกายนะคะเนาะ ตกแต่งเป็นสวนนะคะเนาะ ตูนหมุนให้ดูฝั่งนี้นะคะนี่ค่ะตกแต่งตกแต่งเป็นสวนนะคะเนาะ ตูนหมุนให้ดูฝั่งนี้นะคะนี่ค่ะตกแต่ง ใกล้ๆสโมสรของหมู่บ้านเนาะ เดี๋ยวพาเดินเที่ยวนะคะพาเดินเที่ยว เป็นสวน อ่าใช้พื้นที่ทำสวนเยอะมากเลยค่ะไม่ห่วงพื้นที่เนาะ เดี๋ยวเราเดินกลับบ้านกันนะ <laughs> เดินกลับบ้านกันค่ะเป็นสวน อ่าใช้พื้นที่ทำสวนเยอะมากเลยค่ะไม่ห่วงพื้นที่เนาะ เดี๋ยวเราเดินกลับบ้านกันนะ <laughs> เดินกลับบ้านกันค่ะว่ายน้ำด้วยนะคะที่นี่ สระว่ายน้ำของสโมสรนะคะเนาะ โอ้ยนะคะเนาะ พาเดินนะคะพาเดินเที่ยวเดินเที่ยวในหมู่บ้านตูนนี่แหละ ตูนพาเดินเที่ยวนะคะนู่นบ้านตูนอยู่ซอยตรงนู้นนะคะเนาะ ตูนจะพาตูนจะพาเดินมาตรงสโมสรนะคะเนาะ พาเดินมาตรงสโมสรเป็น ตรงนี้อันนี้เป็นสำนักงานขายนะคะสำนักงานขายแล้วก็เป็นสระว่ายน้ำเป็นสโมสรเนาะมีที่ออกกำลังกายนะคะเนาะ พาเดินข้ามมานะคะเนาะ มาอาตูนไม่ได้เข้าไปในสโมสรเนาะพาเดินมาชมต้นไม้ พาเดินข้ามมานะคะเนาะ มาอาตูนไม่ได้เข้าไปในสโมสรเนาะพาเดินมาชมต้นไม้ดอกไม้แถวนี้นะคะ ดอกไม้ก็ อ่าเย็นแล้วนะคะเย็นแล้วก็เลยโรยลานะคะ <laughs> เย็นแล้วดอกไม้ก็จะโรยโรยน้ำด้วยนะคะ ในหมู่บ้านนะคะในหมู่บ้าน เดี๋ยววันหลังนะคะเดี๋ยววันหลังตูนจะพาน้องเลมาว่ายน้ำที่นี่นะคะเนาะเพราะน้องเลเขาว่ายน้ำเป็นแล้วเนาะตกแต่งเป็นสวนนะคะเนาะ ตูนหมุนให้ดูฝั่งนี้นะคะนี่ค่ะตกแต่งเป็น สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะพาเดินเที่ยวอีกแล้วนะคะ พาเดินเที่ยวอีกแล้ว พาตูนจะพาเดินเที่ยวไปไปเยอะมากเลยนะคะเนาะนี่ค่ะ ทำเป็นสวนเนาะนี่ค่ะ ทำเป็นสวนเยอะมากนะคะหมู่บ้านนี้ไม่ห่วงพื้นที่เลยนะคะเนาะอ่าพื้นที่ไปกันนะคะเนาะ ตูนพาเดินไป เดินเที่ยวในหมู่บ้านค่ะเดินเที่ยวในหมู่บ้านนะคะ รถไม่เยอะนะคะรถไม่ เนี่ยค่ะเขาก็ทำเป็นสวนเยอะเลยหมู่บ้านนี้ไม่ห่วงพื้นที่นะคะพื้นที่ส่วนมากเขาจะตกแต่งเป็นสวนนะคะตกแต่งเป็นสวนเนาะนี่ค่ะ ตูนพาเดินเที่ยวนะคะนู่นบ้านตูนอยู่ซอยตรงนู้นนะคะเนาะ ตูนจะพาตูนจะพาเดินมาตรงสโมสรนะคะเนาะ พาเดินมาตรงสโมสรพามาเดินเที่ยว อ่าแดดส่องตาแดดส่องตาสระว่ายน้ำนะคะมีสระว่ายน้ำด้วยนะคะที่นี่ สระว่ายน้ำของสโมสรนะคะเนาะ ไปกันนะคะเนาะ ตูนพาเดินไป เดินเที่ยวในหมู่บ้านค่ะเดินเที่ยวในหมู่บ้านนะคะ รถไม่เยอะนะคะรถไม่ตกแต่งเป็นสวนนะคะเนาะ ตูนหมุนให้ดูฝั่งนี้นะคะนี่ค่ะตกแต่งเป็นไม้ดอกไม้แถวนี้นะคะ ดอกไม้ก็ อ่าเย็นแล้วนะคะเย็นแล้วก็เลยโรยลานะคะ <laughs> เย็นแล้วดอกไม้ก็จะโรยโรยมามาไหว้นะคะเนาะคนเล็กก็ยังไม่เคยมาไหว้เนาะตูนก็ยังไม่เคยเข้ามาในสโมสรนะคะตั้งแต่อยู่หมู่บ้านนี้มา มีสระว่ายน้ำด้วยมีสระกันนะคะเนาะ ตูนพาเดินไป เดินเที่ยวในหมู่บ้านค่ะเดินเที่ยวในหมู่บ้านนะคะ รถไม่เยอะนะคะรถไม่ พาเดินข้ามมานะคะเนาะ มาอาตูนไม่ได้เข้าไปในสโมสรเนาะพาเดินมาชมต้นไม้ <laughs> ที่บ้านตูนก็มีเนาะมีลู่วิ่งมีอันนู้นอันนี้สารพัดเนาะเราก็เลยไม่ได้มาใช้ของสโมสรเนาะ แต่พามาเดินดูพามาเดินเที่ยวนะคะมามาไหว้นะคะเนาะคนเล็กก็ยังไม่เคยมาไหว้เนาะตูนก็ยังไม่เคยเข้ามาในสโมสรนะคะตั้งแต่อยู่หมู่บ้านนี้มา มีสระว่ายน้ำด้วยมีสระ นี่ค่ะนี่ อันนี้เป็นสโมสรเนาะสโมสรของหมู่บ้าน มีสระว่ายน้ำนะคะ ตรงนู้นก็เป็นอ่าที่ออกกำลัง นี่ค่ะนี่ อันนี้เป็นสโมสรเนาะสโมสรของหมู่บ้าน มีสระว่ายน้ำนะคะ ตรงนู้นก็เป็นอ่าที่ออกกำลังสวน อ่าใช้พื้นที่ทำสวนเยอะมากเลยค่ะไม่ห่วงพื้นที่เนาะ เดี๋ยวเราเดินกลับบ้านกันนะ <laughs> เดินกลับบ้านกันค่ะแถวนี้ก็เป็นสวนนะคะเป็นสวนที่เขาจัดไว้เนาะ อ่า หมู่บ้านนี้ดีอย่างหนึ่งไม่ห่วงพื้นที่นะคะเนาะทำเป็นสวนทำเป็นอะไรอ่าพาเดินนะคะพาเดินเล่นพาเดินเล่น น้อยครั้งที่ตูนจะออกมานะคะน้อยครั้งที่ตูนจะออกมานะคะ อันนี้ดอกไม้นะคะต้องมาดูช่วงเช้าน้ำด้วยนะคะ ในหมู่บ้านนะคะในหมู่บ้าน เดี๋ยววันหลังนะคะเดี๋ยววันหลังตูนจะพาน้องเลมาว่ายน้ำที่นี่นะคะน้องพ่อน้องเลเขาว่ายน้ำเป็นแล้วเนาะตอน ค่ะ เดี๋ยวจะพาข้ามถนนนะคะเนาะ เป็นถนนในหมู่บ้านเนาะนี่ค่ะถนนกว้างเลยถนนกว้างเลยเนี่ยค่ะเขาก็ทำเป็นสวน